คุณผู้ชมจะพาไปที่วังนาคินคำชะโนดที่จังหวัดอุดรธานีหลายท่านก็คงไปไหว้นะฮะบางทีก็มีเครื่องเซ่นไหว้นะฮะปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาฮะแต่วันนี้คุณผู้ชมฮะมีไม่แน่ใจว่าไปสักการะหรือเปล่าเพราะเจ้าหน้าที่นี่ฮะคุณผู้ชมฮะนั่งเรือกันไปเลยคุณผู้ชมเพื่อไปจับอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมฮะไม่ได้ไปจับเอ่อพญานาคนะฮะคุณผู้ชมฮะไม่ได้ใช้เชือกคล้องบ่วงบาศแล้วก็อึด
อามูมู ไม่ได้
ขึ้น
ไม่ได้
อันนั้นมีแต่ในหนังในละครฮะคุณผู้ชมฮะแต่นี่คือชีวิตจริงและเจ้าที่ไปจับอะไรรู้ไหมฮะเห็นไหมฮะตัวยาวๆไม่ใช่พญานาคฮะอีกัวน่าครับคุณผู้ชมครับอีกัวน่าเขียวเพราะชาวบ้านบอกว่าตอนนี้เนี่ยที่คำชะโนดเนี่ยมีอีกัวน่าเขียวหลายตัวเลยเนื่องจากว่าสภาพของป่าคำชะโนดที่รกทึบแล้วก็มีการขุดคลองล้อมพื้นที่แล้วอีกัวน่ามันไปอาศัยอยู่ตรงไหนมันอาศัยอยู่ที่ส่วนยอดของต้นไม้ฮะการดักจับไม่ใช่ง่ายนะฮะเจ้าหน้าที่บอกเป็นไปด้วยความยากลำบากนะฮะมีทั้งเดินมีทั้งนั่งเรือและอุปกรณ์ใช้สวิงยาวและบ่วงคล้องนะอันนี้ใช้จับได้จริงนะฮะไม่ได้ไปจับพญานาคนะคุณผู้ชมฮะซึ่งผู้นำชุมชนบอกว่าตอนนี้อีกัวน่าเขียวไม่ได้อยู่แค่ในคำชะโนดชาวบ้านบอกว่าห่างออกไปกิโลสองกิโลเนี่ยจนเชื่อว่าอีกัวน่าเขียวเนี่ยทำไมตอนนี้โมโนข่าวเช้าหรือ
ค่ะ
MONONews เราต้องนำเสนอข่าวมันเป็นการผสมพันธุ์ที่ผิดแผกสายพันธุ์ไงฮะคุณผู้ชมฮะ
อ้าว
เออคุณผู้ชมฮะจนตอนนี้มันออกลูกออกหลานมีทั้งตัวเล็กมีทั้งตัวใหญ่อย่างที่คำชะโนดนี่จับไปได้หกตัวแล้วนะครับก็มีการไปดูแลต่อที่ศูนย์อนุรักษ์และช่วยเหลือสัตว์ป่าต่างประเทศภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดหนองคายและทีนี้คุณผู้ชมฮะปัญหานี้มันรุนแรงขนาดไหนล่าสุดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชออกประกาศแล้วนะครับคุณผู้ชมห้ามนำเข้าอีกัวน่าทุกชนิดเข้ามาในประเทศไทยนี่คือสำคัญมากมีผลตั้งแต่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเพราะสามวันที่ผ่านมาคุณผู้ชมมีผู้โทรศัพท์มาบอกว่าฉันครอบครองอีกัวน่าอยู่เจ้าหน้าที่ช่วยมาจับหน่อยสองร้อยสี่สิบสี่รายและเป็นอีกัวน่าเขียวถึง สามพันสี่ร้อยสิบเก้า ตัวมันผิดแผกแผกธรรมชาติหรือพูดง่ายผิดสปีชีส์
โอ้โฮ ค่ะ
กระจายไปแทบทุกจังหวัดฮะหกสิบเอ็ดจังหวัดเลยมากสุดคือชลบุรีเก้าร้อยแปดสิบสองตัวขอนแก่นสี่ร้อยสี่สิบสามตัวและกรุงเทพสองร้อยแปดสิบเอ็ดตัวฮะนี่คือปัญหาที่ตอนนี้แน่นอนสุดท้ายมันจะรบกวนการใช้ชีวิตของมนุษย์และที่สำคัญมันเป็นสายพันธุ์ที่ผิดแผกจากธรรมชาตินะครับ
โอ้โฮ